The Legend เรื่องจริงอิงนิทาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษี
เรื่องจริงอิงนิทาน เรื่องที่หก เจ้ายี่
ทีนี้เมื่อดูพระองค์นั้นแล้ว ก็เลยถามว่า ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงไหน ท่านก็พาไปที่สถูป คือเจดีย์เก่ารอยเขาขุด ท่านก็ชี้ให้ดูว่า พระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนี้ พอชี้ให้ดู ก็คล้ายๆกับไม่มีอะไรบังเลย เห็นชัดถนัด เหมือนกับตั้งอยู่ในอากาศ มีพานทองคำขนาดใหญ่หนึ่งลูก ประดับเพชร แล้วก็มีพานทองคำขนาดย่อมกว่านั้นอีกหนึ่งลูก พานนั้นใหญ่มาก ตั้งซ้อนพานทองคำลูกใหญ่ แล้วก็มีมณฑปทองคำ มีพระอบใส่พระบรมสารีริกธาตุทองคำประดับเพชร แล้วก็มีสร้อยเพชรเป็นพวงพวงอยู่สองสาย มีมีดหมออยู่สองเล่ม ฝักทองคำด้ามทองคำ ก็เลยถามท่านว่า พานทองคำนี่ขอได้ไหม ท่านบอกว่า
ไม่ได้หรอก
แล้วเลยบอกว่า
เอางี้ก็แล้วกัน ท่านช่วยขุดนะ ขุดนิดหน่อยก็ถึง แล้วก็เอาพระบรมสารีริกธาตุออกมา ผมถวายมีดกับถวายสร้อยเพชรสองสาย เอาไปขาย ขายได้ราคาเป็นล้านล้าน แล้วช่วยทำเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้ใหม่
เลยถามท่านว่า ทำไมไม่บอกเจ้าอาวาสท่านทำล่ะ ท่านบอกว่า
ไม่ได้หรอก เจ้าอาวาสนี่ ยังมีความโลภโมโทสันมาก ถ้าได้สมบัติขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวก็สึก
ก็เลยบอกว่า ฉันน่ะทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ใช่เจ้าของวัดนี่ ไปขุดเข้าเดี๋ยวก็โดนดีเข้า ท่านก็บอกว่า
ไม่เป็นไรหรอก ผมจะช่วย
บอกช่วยก็ไม่ไหวแล้ว ก่อนจะถูกฟ้องก็ตายก่อนแล้ว ท่านถามว่า
ตายเพราะอะไร
บอกว่า ตายเพราะไอ้พวกโจรมันจะทุบเอานะสิ ได้พานทองคำตั้งสองลูก ได้มณฑปทองคำ ได้ตลับทองคำ มีสร้อยเพชรพวงใหญ่ๆถึงสองพวง มีมีดหมอฝักทองคำด้ามทองคำ ไม่ทันจะเอาไปกุฏิ ไม่ทันจะยกก็ตาย เพราะว่าไอ้คนที่มันรู้เข้า มันจะทุบตายแย่งของไป ท่านก็ยิ้ม ท่านก็เลยบอกว่า
เมื่อกลัวตายก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้ากลัวตายก็เลิก ไม่ต้องทำ ถ้าไม่กลัวตายเมื่อไร นิมนต์มาเอาไปได้ แล้วทำเจดีย์บรรจุให้ก็แล้วกัน
ก็เป็นอันว่า พับกันไปเรื่องนั้น ที่ยืนคุยอยู่กับท่านนี้ เข้าใจว่ามันไม่มืด อากาศมันสว่าง เห็นอะไรต่ออะไร เหมือนกลางวัน แต่พอดี ขณะที่คุยถึงเรื่องนี้ใกล้จะจบ เห็นไฟฉายห้าดวง เขาฉายมา คนห้าคนเดินไปถือไฟฉาย ปรากฏว่า เป็นพวกตำรวจ พอเห็นคนเดินมา ท่านก็บอก
พวกตำรวจเขามาตามแล้ว นิมนต์กลับเถอะครับ ผมก็ขอลา วันหลังพบกันใหม่
พอท่านบอกลาเท่านั้น อากาศมืด แปลก ที่คุยกับผีไม่มืด ผีมีอำนาจ พอดีพวกตำรวจเขามาถึง ถามว่ามาทำไม เขาบอก
มืดมากแล้วครับ ประมาณสามทุ่ม แล้วท่านผู้บังคับกองผสม ห่วงท่าน เกรงว่าใครจะทุบ ให้ผมมาตาม
ก็เลยบอกว่า โอ้โห ฉันยืนคุยกับผีอยู่ กำลังยืนคุยอยู่ เห็นแสง
สว่างสว่างดี
พอพวกท่านมาเท่านั้นแหละ แกบอกลามือเลย เขาก็บอกว่า
นั่นน่ะสิครับ อากาศมืดแล้ว ท่านผู้บังคับกองกับพวกตำรวจมาคอยอยู่นานแล้ว อยากจะพบท่าน
ก็เลยไปหาท่านผู้บังคับกอง ท่านผู้บังคับกองคนนี้ คือร้อยตำรวจเอกบุญสม นามสกุลยังไงจำไม่ได้ เป็นคนใจดีมาก เป็นพุทธศาสนิกดี ตำรวจทุกคนเรียกว่าพ่อ ใครๆเขาเรียกว่าคุณพ่อ ท่านใจดี เป็นอันว่า ผีเจ้ายี่ตอนนี้หมดไปตอนหนึ่ง แต่ยังไม่หมด เลยเล่ากันตอนต่อไป ในวันหลังต่อมา เวลาจะไปที่นั่น ก็นึกถึงท่านเจ้ายี่ ท่านก็มาเยี่ยมทุกคราว คืนหนึ่ง ไปนอนอยู่หอสวดมนต์ของวัดมหาธาตุ ตอนหัวค่ำประมาณสักสามทุ่ม นอนอยู่คนเดียว ปรากฏว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งมาเดินอยู่ข้างๆ แต่เห็นไม่เต็มตัว เห็นแต่อกไปถึงหน้า ผิวสวย หน้าตาสวย มีหน้าตาอิ่มเอิบ เนื้ออิ่มเนื้อเต็ม เรียกว่า อยู่ในลักษณะของคนสวย เดินวนไปวนมา แล้วก็ยิ้ม ก็คิดว่า ใครหนอคนนี้ ไม่ใช่คนแน่ เป็นผี เครื่องประดับก็สวย ก็เลยบอกเขาว่า นี่ ให้เห็นครึ่งตัวทำไมเรา ขอเห็นเต็มตัวได้ไหม แกเลยทำให้เห็นเต็มตัว ลีลาการเดินสวยมาก แสดงความเป็นผู้ดีอย่างหนัก ก็สงสัย เลยเรียกเขา ความจริงเป็นสาวนะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ถามว่า โยม โยมคือใคร ทีนี้แกก็เลยนั่ง เพราะผีเล่าให้ฟัง กำลังนอนอยู่ ขอโทษ แกก็เลยเลิกเดิน นั่งลงมาพนมมือ บอกว่า
ฉันนี่น่ะ เป็นชายาของเจ้ายี่
อ้าว อย่างนั้นหรอกหรือ คิดว่าสาวสาวที่ไหน ถามว่ารูปร่างที่แสดงนี่ แสดงในสมัยที่เป็นผีหรือเป็นคน แกบอกว่า
แสดงภาพที่เป็นคน
บอกว่า เป็นคนนี่ สวยอย่างนี้เชียวหรือ แกก็ยิ้ม ถามว่า
สวยหรือ
ตอบว่าสวย แกก็เลยถามอีกทีว่า
พระน่ะ เห็นผู้หญิงสวยหรือ
บอกว่า พระน่ะ เห็นผู้หญิงไม่สวยหรอก แต่ทว่า เท่าที่พูดว่าสวย เพราะลักษณะท่าทางแบบนี้ ชาวโลกเขานิยมกันว่าสวย แกก็เลยยิ้ม ถามว่าโยมซักแบบนั้นทำไม แกก็ว่า
ถ้าหากว่าท่านเห็นผู้หญิงสวยล่ะ ฉันก็ไม่อยากรู้จักกับท่านหรอก แล้วก็จะไม่คุยกับท่านต่อไป แต่นี่ท่านพูดว่าชาวโลกเขาชม ก็ยกประโยชน์ให้แก่ชาวโลกไป ไม่เป็นไร
แล้วก็นั่งคุยกัน เลยถามว่า โยม เจ้ายี่ไม่มาหรือ บอก
มายืนอยู่ข้างหลัง ยังไม่แสดงตัว
ก็เลยบอกว่า เชิญท่านแสดงตัวสิ ท่านก็ปรากฏตัว บอกว่า โยมทำไมไม่ให้เห็นตัวล่ะ ตอบว่า
ผมอยากจะสอบใจท่านนะสิ คิดว่าท่านจะเกี่ยวเมียผมบ้าง
ถามว่า อ้าว แล้วก็เพื่อประโยชน์อะไร ท่านก็เลยบอกว่า
ถ้าเกี่ยวเมียผมเมื่อไร ผมก็เลิกคบกับท่าน
เป็นเสียอย่างนั้น ผีส่งเมียมาหล่อเสียดาย เป็นอันว่าวันนั้นก็คุยกันพอสมควร